โอเค กลับมาเปิด Secret Lair ต่อนะครับ อันนี้เป็น Keep Partying Hard Shred Harder Than You Previously Thought Possible นะครับ ก็คือไอ้พวกซีรีส์ Shred Harder นั่นแหละครับ จะเป็นพวกใบปิดนะครับ ก็คือออกมาหลายชุดแล้วนะ ก็เลยเกริ่นนำเยอะไปหน่อย <laughs> เกริ่นนำซะเยอะเลยนะ ก็จะเป็นพวกการ์ดใบปิดนะครับ ก็ออกแนว metal metal นิดหน่อยนะครับ ไม่กึ่งใบปิดเท่าไหร่ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็กลับมาสู่การใช้ซองพลาสติกนะฮะก็เหนียวขึ้นกว่าซองกระดาษนะ แล้วก็แกะยากกว่านะครับ โอเคใบแรกเทเวซานะครับ Doom of Fool อ่านดีไหมครับ เป็นอันที่จริงเป็น Planeswalker นะครับ ได้ได้สี่ Loyalty นะครับ เป็น Planeswalker อยู่ตรงนี้ เขียนอยู่ตรงนี้นะฮะ Planeswalker สี่ Loyalty แล้วก็ชื่อตรงนี้ฉายานะครับ ก็มีท่าลบบวกสองจะสร้างสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง Black Throne นะครับ โทเค็น แล้วก็มีท่าบวกหนึ่ง you may sac another another อะไรเนี่ย creature หรือ Planeswalker นะครับ ถ้าเกิดเรา อ่า อ่านค่อนข้างยากนะฮะ ถ้าทำได้ได้จั่วสองใบนะครับ แล้วก็ จั่วนักจั่ว another card ถ้าเกิดเรา sac พัมเอ่อถ้า permanent นั้นเป็น commander นะครับ แล้วก็จะมีท่า ulti ลบสิบ gain gain control all commander แล้วก็ put commander จาก command zone ลงมาในสนามของเรานะครับเขาก็เขียนว่าเทเวซา Doom of Fool can be your commander นะครับ เพราะว่าคอมเออ Planeswalker บางตัวไม่สามารถใช้เป็น commander ได้นะครับเราจะเห็น Legendary อยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเค ก็จะอ่านครบนะมีไล่ห้าด้วยนะครับตรงนี้ ต่อไป Godo Bandit Lord นะครับ เพิ่ง reprint มานะครับ ไล่หก Legendary Creature นะครับ แล้วก็ Human Barbarian เมื่อ Godo เออได้สามสามนะครับตรงนี้ฟืบแล้วก็เมื่อ Godo ลงมาใน Battlefield นะครับ เราสามารถที่จะ Search Library หา Equipment put ใบนั้นลงมาในสนามแล้วก็สับนะครับ แล้วก็เมื่อ Godo โจมตีในครั้งแรกในแต่ละ turn นะครับ untap it แล้วก็ซามูไรของเรานะครับ หลังจากนี้เราสามารถที่จะโจมตีได้อีกทีนึง ก็ไปใส่ในซามูไรได้นะครับ แต่ว่าโกโดเขาไม่ใช่ซามูไรนะฮะ โอเค ไปเลย อันนี้เจสกาไทรรีบอ n นะครับ Planeswalker อีกตัวหนึ่งของเอ่อในชุดเดียวกับเทเวซ่านะครับ ตัวนี้จะไล่สองได้เป็น Legendary Planeswalker Jeska นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านเห็นหรือเปล่านะฮะก็จะบอกว่าเจสกาลงมาในสนามมี Loyalty Counter ตามจำนวนครั้ง ที่เรา cast Commander from Command Zone นะครับ ใน this game ก็คือจะลงเจสกาก็ต้องไล่ Commander ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะลงมาเป็นศูนย์นะฮะ ทำไมก็ต้องให้เจสกาเป็น Commander นะครับ ลงได้ครั้งแรกก็ได้หนึ่งเม็ด น่าจะใช่ ตัวหนังสือค่อนข้างเล็กนะ แล้วก็ท่าแรกนะครับ ศูนย์นะครับ เลือก target creature จนกระทั่ง turn หน้านะครับ เอ่อ ถ้า creature ตัวนั้น deal combat damage ใส่ opponent นะครับ จะ deal สามเท่านะครับ แล้วก็ลบ X Jeska ตัวนี้นะครับ จะยิง X damage ใส่ each อ่า ใส่สามตัวนะครับ สาม target แล้วก็ Jeska สามารถเป็น Commander ได้นะครับ แล้วก็มีท่า Partner นะ ไม่รู้ว่าเทเวศมี Partner ด้วยหรือเปล่านะ จริงๆเทเวศน่าจะมีพัตอ๋อมี partner เขียนอยู่ฝั่งนี้นะครับ คือจะเล่นใบพวกนี้ก็ต้องรู้ก่อนนะครับ ไม่งั้นก็หาอ่านไม่เจอนะ ต่อไป Vial Smasher นะครับ The Fierce นะครับ เอ่อ เป็นดำแดงหนึ่งนะครับ เป็น Goblin Berserker นะครับ ได้สองสามมี partner แล้วก็เมื่อเรา cast First Spell ในแต่ละ turn นะครับ เราจะเลือก Opponent Random นะครับ ใบนี้จะ deal deal damage เท่ากับค่าร่ายของ spell นั้นนะครับ ใส่ that player หรือว่า Planeswalker ที่ player คนนั้น control นะครับ และก็ของแถมนะครับ สีแดง Fury Sliver อยู่นะครับ เป็น Sliver โอเค ก็ได้ตามนี้นะครับ ก็ชุดนี้สำหรับคนเก็บ Legend ก็ทั้งก๊อกทั้งซองนะฮะ ตั้งแต่เทเวซาโกโดบัณฑิตหล่อเจสกาไทรีบอน Vial Smasher The Fierce นะครับ โอเค อันนี้ก็จบแล้วสำหรับการเปิด Secret Lair Shredder นะครับ จำไม่ได้แล้วว่ามากี่รอบแล้วสำหรับ Shredder Harder อะไรพวกนี้ ก่อนจากกันนี่ก็แจกโค้ดนะครับ March of the Machine เหมือนเดิมนะ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ เย้